สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับเปียวอีกแล้วนะคะ ช่องมาดามกำมะลอค่ะ มื้อนี้เปียวย่างไปเฮ็ดงานค่ะทุกคน8โมงเช้าแล้ว ย่างมาได้เครื่องทางแดดกำลังออกค่ะพี่น้อง เปียวก็เลยสิเฮ็ดวิดีโอ อัน พี่น้องจ๋า มื้อนี้ เงียบเหงาค่ะบ่มีคนย่างข้างทางเลยพี่น้องจ๋า เปียวว่าเขาเมากันบ่ซั่นเขาก็เมียพัก <laughs> เพราะว่าเขาเตรียมตัวพักผ่อนนะคะมื้ออื่นเป็นวัน Midsommar Midsommar นี่เป็นการเฉลิมฉลองฤดูร้อนของเขา เขาก็จะ ขึ้นนะ ต้นไม้แล้วก็มีดอกไม้อหย่างของเขาเป็นเทศกาลเขาแล้วเขาก็จะเต้นรอบเสาอหย่างของเขาไปละเป็นเทศกาลแล้วเขาก็จะเฉลิมฉลองครอบครัว กินมันฝรั่งใหม่สตรอเบอรี่ใหม่แล้วก็ สังสรรค์กันนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ แล้ววันนี้ก็บางคนเขาก็จะเตรียมไปซื้อพวกสตรอเบอรี่พวกอีหยังเสียมาเตรียมไว้ เพราะว่าถ้าเป็นวันของเขาน่ะราคาจะขึ้นแพงแล้วก็สูงมากเลยค่ะ ผู้ใดที่เฮ็ดงานในห้างสรรพสินค้าหรือดอกไม้ร้านดอกไม้สิเมื่อยผิดปกติแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามันเร่งค่ะ คนเขาก็จะซื้อของเทศกาลเขาเนาะค่ะเนาะ ร้านเหล้าร้านอิหยังก็จะ โอ้พูดละขายดีที่สุดเลย นั่นแหละค่ะทุกคน แล้วต่อไปอีกเด้อค่ะ อาทิตย์หน้า เป็นอาทิตย์ที่ 26 คนจะเริ่มออกไป semester ไปพักผ่อนค่ะ อยู่นี่เขานิยม semester กันอาทิตย์ที่ 26 27 28 บางคนก็จะเริ่ม semester ตั้งแต่อาทิตย์ที่ 25คือเริ่มจากอาทิตย์นี้ แล้วทยอยกัน semester semester นี่คือ การพลาพักร้อนค่ะ คนที่เฮ็ดงานให้เกี่ยวกับรัฐ เขาก็จะได้ทั้งเงินเดือน แล้วก็ได้หยุด พักร้อนพร้อมจ้ะค่ะ ว่ามีคนย่างมา นั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวก็จะ ได้รับวัคซีนวันอาทิตย์นี้แล้วก็ อาทิตย์หน้าเปรี้ยวก็จะหยุดพักสักหนึ่งอาทิตย์แล้วหลังจากนั้นค่ะ เบิ่งว่าจะไปไสกันบ่เราจะเอาภาพสวยๆมาฝากเนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะเพราะเขาหยุดพักร้อนกัน บางที่คนเขาก็จะออกนอกพื้นที่อะค่ะเพราะเป็นช่วงนี้ช่วงโรคระบาดแต่อย่างน้อยๆเขาก็จะหากิจกรรมทำด้วยกันเหมือนตรงนี้ค่ะไปสิให้เบิ่งทุกปีเลยค่ะ เขาก็จะเอารถมาจอดหม้องแม่น้ำตรงนั้นนะคะ ผู้ใดมีรถนะคะ เขาจะมาจอด รถแบบว่ารถนอนนะคะทุกคน เดี๋ยวเปียวจะพาย่างไปเบิ่งมื้อหลังนะคะมื้อนี้เปียวฟ้าวไปเฮ็ดงาน หม้องหั้นก็จะ เรือเห็นบ่คะเขาต้องล่องเรือ เขาก็จะมีไม้กั้นสีเขียว สีเขียวนั่นคือ สามารถล่องได้เนาะแต่ถ้ามีไม้สีแดงๆนั่น สีแดงๆหม้องหั้นอาจจะแบบน้ำมันตื้นจนเกินไป เขาบ่ให้ล่องเรือจั่งซี้น่ะค่ะย้านไปถูกโขดหินหรือเปล่าเราก็บ่แน่ใจนะคะ เนี่ยค่ะร้านอาหารตรงนี้ เป็นร้านอาหารทะเลอร่อยอร่อยเปรี้ยวกับเพื่อนชอบมานั่งกินกันสาวๆเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะทุกคน เปียวกับพา มาเดินชมเมืองแล้วนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับ วันหยุด มิดซอมมามื้ออื่นเป็นมิดซอมมาแล้วก็ คนพักร้อนในสวีเดนเขานิยมพักร้อนกัน นั่นล่ะค่ะพี่น้องเปียวก็ มาเม้ามอยตามประสาไปเนาะค่ะเนาะ มาทักทายก่อนไปทำงาน ถ้าเปียวไปสายก็อย่าฟ้าวถือโทษเปียวเด้อจ้าช่วงนี้ เปียวกำลังตามยอดผู้ติดตาม <laughs> เปียวกำลังหาหลังคามุงจากค่ะ <laughs> เปียวก็เฮ็ดงานไปนำค่ะทุกคนช้าแน่เนาะจ้าเนาะ หวังว่าคงเข้าใจกันเด้อพี่น้องจ้า ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตาม และเป็นกำลังแรงใจให้ช่องมาดามกำมะลอนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก่อนที่มาดามกำมะลอจะไปนะคะ ทุกท่าน จะให้ดู เป็ดน้อยออกหากินค่ะทุกท่านเห็นไหม โอ้มีนกด้วย โอ้ย เห็นบ่ถ้าเขามีนกที่เดินอยู่เสียงที่เขายังท่านแบบ นี่ลูกนกน้อยเด้อแม่เขาก็จะบินวนนะคะ เห็นบ่ แม่กับพ่อเขาก็จะบินวนปกป้องลูกเขาฮ้องก๊ากแก๊ก เขาย้านคนมาทำลายลูกเขา <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ ธรรมชาติที่สวยงามโอ้โหเบิ่ง เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนเปรี้ยวย่างมาส่วนมากเราจะย่างมาที่ park อันนี้จะเป็น ดอกไม้สวยๆ อันนี้เขาเอิ้นว่าดอกแฟมถุงอะ สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ โอ้ยดอกอันนี้บ่เคยเห็นจักเที่ยเลยค่ะจักบ่รู้ว่าชื่อดอกอิหยังนี่เปียวบ่เคยเห็นเลย สีขาวๆสวยมากเลยค่ะทุกคน อ๋อ อันนี้ก็สวยปานว่าดอกลำห่างบ้านเฮาโลด อันนี้ดอกดอเลีย เปียวรู้จักดอกอันเดียวนี่แหละ <laughs> ดอกดอเลีย นี่ก็ดอกอิหยังอีกดอก นั่นล่ะค่ะทุกคน เปียวสิพาทุกคนย่างเด้อค่ะเด้ อย่างเข้าไปในสวน park นะคะ โอ้ดอกไม้อันนี้ร่วงหมดแล้ว เนี่ยค่ะ park อยู่นี่เขาก็จะให้คนมานั่งบางคนก็จะปิกนิกนะคะนั่งชมวิว เขาจะเน้นให้คนอยู่กับธรรมชาตินะคะ แล้วเขาก็จะรณรงค์ให้คนปั่นจักรยานเข้าเมืองค่ะ เพื่อที่ลดภาวะโลกร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ จักรยาน เห็นบ่ค่ะ เขาเฮ็ดต้นไม้ เป็นรูปจักรยาน ปั่นจักรยาน <laughs> เพราะว่าเมืองที่เปรี้ยวอยู่นี่ เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้าน การปั่นจักรยาน เดือนนี้ปกติแล้วเขาจะปั่น เวกเตอร์ลุนดารอบ เมืองที่เปรี้ยวอยู่แล้วก็แม่น้ำนะคะ เดี๋ยวพามาเบิ่งดอกไม้ด้วย โอ้โหทุกคนเบิ่งค่ะ สวยงามบ่ค่ะทุกคน เปรี้ยวย่างผ่านนี่แหละเปรี้ยวมัก โอ้ยเบิ่งแหน่ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ โอ้เบิ่งพี่ทุกคนสวย ดอกไม้สวยคัก สวยงามดังภาพวาด โอ้ยพุ่นน่ะ นั่นล่ะค่ะ เบิ่งเขามีหม่องให้คนนั่งชมวิวธรรมชาตินะคะ สวยงามมากเป็นเมืองท่องเที่ยวปกติแล้วนี่ เดือนนี้นี่สิบ่มีหม่องว่างเลย คนสิจอดจักรยานเต็มไปหมด แล้วก็จอดรถเต็มไปหมด เพราะว่าเป็นเทศกาลปั่นจักรยานนะคะทุกคนเดี๋ยวไปให้เบิ่ง โมโทราซิเกนเห็นบ่เขารณรงค์การปั่นจักรยานมากเลย แล้วก็มีชื่อเสียงมาก เพื่อจะให้เบิ่งนี่สนามเด็กเล่นนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์ของโมทาล่ะสวยงามมากไหมคะทุกคน ดอกไม้เขาก็เปลี่ยนตามฤดูกาลไปละดอกไม้ข้างทางเนี่ยค่ะเปลี่ยนตามฤดูกาลสวยงามนะคะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเขาก็เป็นดอกชุมพรเนาะค่ะเนาะที่เราถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละค่ะทุกคน เมืองเปรียวเป็นเมืองเล็กๆค่ะ แต่ว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวก็เลยดูสวยงามนะคะเห็นบ่คะทุกคนสวยงามมากธรรมชาติ อันนั้นต้นไม้ตาย เขาก็จงไว้ให้สัตว์มาอยู่ เขาอนุรักษ์ธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคน